Feet are the same. He's urging him to act, but not to reflect on the fruit of the act. He says to him, seek detachment. Fight without desire.
A snake. It's Arjuna's arrow.
There is no happiness, no punishment, no family, no enemies. Rise in tranquility. Here, words end like thought. This was your last illusion.
ปัจจุบันรู้สึกไม่ค่อยเกี่ยวกับรัฐศาสตร์นะ
ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวครับ
<laughs> คุณวีระก็เป็นผมคิดว่า beyond ไอ้การแนะนำของผมแหละนี้ที่ดีนะพูดถึงความหมายของการมีชีวิตความหมายของความตายและอะไรต่างๆนะแต่ว่าที่เกี่ยวกับเราเป๊ะเลยก็คือ อย่าลืมว่ามหาภารตะเนี่ยฐานนอกเหนือกาลเวลานะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เราก็ว่าของเราไปเรื่อยๆเริ่มจากคนแก่ที่สุดก่อนดีไหม เชิญครับคุณคุณไม้
ต้องสารภาพว่าถ้าเทียบมหาภารตะกับรามายณะแล้ว รามายณะจิ๊บจ้อย รามายณะเป็นนิทานเด็ก รามายณะเป็นขาวดำ ใครมีไฟดีและไฟชั่ว แล้วก็รู้สึกว่าไฟดีดีเหลือเกิน จนออกจะหน้าหมั่นไส้หน่อย แต่ว่าง่ายๆมันเป็น fairy story ที่ลงท้ายว่า and they lived happily ever after ในทางตรงกันข้ามมหาภารตะเป็น tragedy ว่าได้ พูดจาก็เป็นสัตว์ทั้งนั้น ต่อมาก็คือเตรเตียยุค เสียสัตว์ไปแล้ว ความงดงามก็น้อยลง Age แล้วมาถึงจุดสุดยอดในปัจจุบันคือ Electronic Age มัน optimistic วิธีมองโลกแบบสมัยโบราณมัน pessimistic ไอ้โลกมันกำลังเลวลงตลอดเวลาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันมัน optimistic ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตลอดเวลาจนปัจจุบัน แต่ในที่สุดทุกคนก็ต้องตาย มันก็เลย realistic ไป แล้ว tragedy ของมหาภารตะ เราเห็นได้ชัดมากที่สุดในจุลภารตะของอาจารย์สมยศยศผมไม่ทราบว่าทุกคนจับได้ไหมตอนต้นต้นเด็กน้อยคนนั้นนั้นเราไม่รู้ว่าเด็กน้อยคนนั้นเป็นใคร เดินเข้ามาแล้วเจอฤาษีวิยาสวิยาสบอกว่าฉันกำลังแต่งมหากาพย์ต้องการคนเขียน เธอเขียนหนังสือได้ไหม เด็กคนนั้นตอบตอบว่าไม่ได้เอ่อเด็กน้อยถามว่า What is your name? ฤาษีตอบว่า I am Vyasa. What is your poem about? Vyasa ตอบว่า It's about you. It's about you, all of you, and me.
ไม้รอบที่หนึ่งนะครับรอบที่หนึ่งนะครับคุณคุณไม้คิดว่ามหาภารตะนั้นมันมีความหมายเหลือเกินนะฮะมันไม่ใช่เรื่องของแค่ตัวละครที่เราเห็นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมีดีมีเลวมีสุขมีทุกข์นะที่คำถามอันหนึ่งซึ่งเราถามกันเสมอว่าในกรณีรามายณะเนี่ยคืออะไรนะฮะรามายณะสำหรับทัศนะคุณไม้คิดว่ามันเป็นคล้ายๆเป็นแฟรี่เป็นเรื่องในทำนองเป็นเทพนิยายเป็นนิทานนะฮะเดี๋ยวลองฟังคุณคุณวีระของเราสิฮะเชิญฮะคุณวีระ
ซึ่งเป็นลูกของเจ้าหญิงอุตระสิบ สิบสามถ้าผมจำไม่ผิดนะวันที่สิบสาม สิบสามหรือสิบสี่เนี่ยจำไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันทำไว้ตั้งนานแล้วแต่คิดว่าน่าจะเป็นวันที่สิบสามนะครับ ตอนเริ่มคือตอนเริ่มต้นของหนังเมื่อสักครู่ที่ดูซึ่งซึ่ง ตัดแบบชนิดที่เรียกว่า ท่านงงนะฮะ ดี วี ดี หรือว่าเป็นล่าสุดที่เป็นอันนี้นะฮะ มันมีทั้งหมดสามเวอร์ชัน นะเวอร์ชันที่ท่านดูเนี่ยเป็นเวอร์ชันของผู้กำกับ ชื่อว่าปีเตอร์บุ๊กเนี่ยนะฮะอันนี้นะฮะ อันนั้นเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยแล้วจะได้เขาเพราะว่าตอนตอนเริ่มต้นของเรื่อง แต่ละเวอร์ชันไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะว่าต่อนะฮะ เวอร์ชันที่สองเนี่ยเป็นเวอร์ชันแรกสุดเลย นะฮะ คือเริ่มทำครั้งแรกเลยเมื่อประมาณสักยี่สิบห้าปีที่แล้วนะฮะ ผู้อำนวยการสร้างชื่อสัญชัยขาน นะสัญชัยขาน อันนี้มีความยาวทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดชั่วโมง ยี่สิบเจ็ดแผ่นนะฮะ
ครับเอ่อเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยได้รับการอนุญาตจากกรมศิลป์และได้รับการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกการสถานทูตญี่ปุ่นนะครับสองคนเป็นคนจีนกับคนไทยนะครับ ครับแล้วเอ่อเรื่องนี้ก็ผมอ้าง เอ่อผมใช้ข้อมูลอ้างจากเอ่อ เดี๋ยวนะครับสมเอ่อสมุดบันทึกประจำวันของอาจารย์ฮิกาชิโอนนะนะครับ ก็เอ่ออันนี้เป็นที่อยู่ของวัดสิงห์กับหมู่บ้านญี่ปุ่นก็ห่างไกลประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับ เอ่อตัวですね東เอ่อตอนแรกอาจารย์ลงคุกวัดสิงห์และคุกพบเอ่อเสียงพระพุทธรูปนะครับ แล้ววันที่สี่ไปวัด ก็เป็นสุดท้ายเอ่อขวาสุดนะครับก็เขียนไว้ว่าเจอร่องรอยธรรมนาคินะครับ ครับเป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นปัจจุบันความกว้างหนึ่งในสี่ของพื้นที่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็โซ่เหล็กเรือมีดเศษหม้อหินกลมเสียมเอ่อเหรียญโบราณชิ้นส่วนดาบและเสื้อเกราะและพระโพธิสัตว์ นี่เป็นเรื่องที่อาจารย์ฮิกาชิโอนะสันนิษฐานนะครับ แล้วการแล้ว แล้วของเอ่อขวาสุดของเอ่อของขวาสุดท้ายเป็นคุณมิคิสากะนะครับ พื้นที่ก็หยุดกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นสอนหมู่บ้านเดินของชาติชาติเอ่อชาติญี่ปุ่นในกรุงศรีอยุธยาและปรับปรุงหมู่บ้านญี่ปุ่นโดยสร้างท่าเรือ ปรับถนนและสร้างศาลาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของสมาคมชาวญี่ปุ่นแห่งประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองก็ทุกคนก็ไม่มีคนทราบว่าหายไปไหนหายไปไหนนะครับก็เลยมิสเตอร์นิชิโนะจุนจิโร่ก็อยากรู้ก็เขาตอนที่เขาจะไปญี่ปุ่นก็เขาหาตาม องค์องค์องค์นี้นะครับ แต่องค์นี้ก็ผมดังดังกล่าวมาแล้วว่า หาพบจากวัดสิงห์ก็ไม่ใช่หาพบจากหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ แล้วพศสองห้าสองหนึ่งการปรับปรุงหมู่บ้านญี่ปุ่น ความกว้างสองเมตรความลึกห้าเมตรนิดเดียวนะครับแล้วใช้เวลาแค่สิบสองวัน แล้วจึงพบแค่ยี่สิบชิ้น ไม่ค่อยมีไม่ได้ผลเท่าไหร่ไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมต้องตั้งที่หมู่บ้านญี่ปุ่นในอยุธยานะครับ ครับแล้วก็สรุปหมู่บ้านญี่ปุ่นในอยุธยานะครับ ทุกท่านก็ทราบแล้วว่ามีโครงการเยอะๆแต่ ไม่สนใจใต้ดินนะครับ <laughs> ครับครับ แล้วสองนะครับที่มาที่ป่าที่มาที่ไปของหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับก็ไม่มีที่มาที่ชัดเจนเนื่องจากขาดการศึกษาทางด้านโบราณคดีอย่างถูกต้องนะครับ แล้วนะครับไม่ใช่ร่องรอยตำหนักเครื่องไม้หรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็เจอสิ่งที่ของที่เกี่ยวกับ ประเทศญี่ปุ่นว่าชาวญี่ปุ่นก็เลยมิกซากายกับฮิกาชิโอนะ เรื่องหมู่บ้านญี่ปุ่นก็ ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้สำรวจเท่าไหร่นะครับ ก็ผมอยากรู้ว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นปัจจุบันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ทั้งหมดนะครับแต่ผมอยากรู้ว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นปัจจุบันเคยมีอะไรบ้าง นะครับแล้วมีบทบาทอะไรบ้างเช่นวิทยาลัยราชภัฏอยุธยานะครับ แล้วผมจะจัดสิ้นปีจนถึงสิ้นปีนี้นะครับก็ถ้าทุกท่านมีเวลาว่างหรือว่าถ้าไม่มีเวลาว่างก็ช่วยมาดูนะครับ ครับขอขอบพระคุณนะครับ
เนี่ยใน paper ของอาจารย์เนี่ยก็มีข้อมูลที่จะให้เราเนี่ยได้ศึกษามากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยยูเนี่ยเขาก็เป็น อาสาสมัครนะคะที่ ทำงานในพื้นที่แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เชื่อมต่อนะคะในในการนำเสนอนะคะในในส่วนของข้อมูลแล้วก็ เป็นตัวเชื่อมที่ดีทีเดียวนะคะกับการที่เป็น คนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ได้มาทำงานนะคะในพื้นที่ของอยุธยาแต่จริงๆแล้วเนี่ยในในขณะเดียวกันเนี่ยสุบงกฎเองเนี่ยนะคะในฐานะที่เป็นคนทำงานพิพิธภัณฑ์นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าในการนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของหมู่บ้านญี่ปุ่นหรือว่าความเป็นชุมชนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะในอยุธยาเนี่ยดูเหมือนกับว่าไม่เต็มที่อะค่ะไม่เต็มที่จริงๆนะคะเพราะว่าเวลาที่ท่านไปอยุธยาเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเข้าไปที่หมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเนี่ยในช่วงของสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็คือจีนนะคะแล้วก็โลกตะวันตกก็คือกลุ่มทางด้านกรีกโรมันอะไรก็ตามตรงนี้แต่ว่าเมื่อโลกของเราเนี่ยรู้จรดกันได้ถ้าไม่ผ่านบ้านเมืองของเรานะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อโลกของเราเนี่ยรู้จักลมมรสุมก็อาศัยนะคะพัฒนาการของธรรมชาติเนี่ยในการที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปมาหาสู่กัน แต่เราไม่พูดถึงกันเลย เราดูเหมือนกับว่าริวกิวเนี่ยจะถูกปิดหน้าประวัติศาสตร์ เมื่อเข้าสู่ช่วงที่กรุงศรีอยุธยาของเราก็อยู่ภายใต้อำนาจของพม่า ริวกิวก็ถูกควบรวมโดยญี่ปุ่น แล้วในขณะเดียวกันกองเรือของริวกิวเนี่ยก็ถูกลดบทบาทลง นะคะจนกระทั่งริวกิวเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมการค้ากับ Southeast Asia ได้ กำหนดบทบาทของตนเองเพียงแค่การค้ากับจีน แล้วถือว่าเป็นวาโก้ นั่นก็คือเรือโจรสลัด เป็นเรือนอกกฎหมาย ทั้งๆที่ว่าถ้าเผื่อว่า ก่อนหน้าที่ เจิ้งเหอจะคุมกองเรือมา ในเอกสารของนักวิชาการบางบางท่านเนี่ยนะคะก็ได้พูดกันถึงว่า กลุ่มสำเภาของริวกิว ได้ ในเอกสารของการติดต่อกับทางด้านอยุธยาเนี่ยได้เข้ามาในสมัยของเจ้าสามพระยาได้พูดถึงกองเรือของริวกิวที่เข้ามาค้าขายในที่เข้ามาแล้วเนี่ยถูกกดราคาสินค้า พวกเครื่องบรรณาการหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ถูกตำหนิว่าศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า อยู่ที่ตำบลพิหารแดงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเป็นเตาเครื่องถ้วยที่เก่าที่สุดแล้วก็มีหลักฐานขุดค้นพบนะคะที่รากฐานพระราชวังที่สาไก่เพราะฉะนั้นกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ในลักษณะของราชสำนักในครั้งนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับเรือสำเภาที่เข้ามาครั้งสมเด็จพระนครินทราธิราชเนี่ยความน่าสนใจนั่นก็คือว่าทุกท่านรู้จักไหมคะว่าสมเด็จพระนครินทราธิราชหรือเจ้านครอินทร์เนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยสุดยอดแห่งคิงทีเดียว แต่โชคร้ายค่ะที่การชำระประวัติศาสตร์ในยุคต้นของเราเนี่ยไปตีความหมายว่าเสียนคือสุโขทัย เจียวหลกควนอินในบันทึกของพงศาวดารจีนไปตีว่าเป็นเจ้ารามคำแหง เพราะฉะนั้นกษัตริย์ที่สำคัญนะคะของราชวงศ์สุพรรณภูมิและเป็นผู้ที่ก่อตั้ง อุตสาหกรรมนะคะเตาสังคโลกและเตาแม่น้ำน้อยอันเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สำเภาทุกสำเภาที่เข้ามาในอยุธยาจะต้องมีอยู่ในระหว่างสินค้า แต่ว่าเมื่อเราตีความหมายผิดไป ทุกคนก็ไปเข้าใจว่าเป็นสุโขทัยเป็นพ่อขุนรามคำแหง ดังนั้น ความรู้ในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะคะกับความยิ่งใหญ่นะคะของสมเด็จพระนครินทราธิราชนั้น จึงได้ไม่อยู่ในความทรงจำนะคะของ พวกเรา สมเด็จพระนครินทราธิราชนั้นเป็นกษัตริย์ไทยพระองค์เดียวที่เคยไปค้าขายถึงเมืองจีน ดังนั้นความชำนาญในการค้าสำเภากับจีนนั้นย่อมที่จะทำให้พระองค์ท่านมีความชำนาญในการที่จะตกลงการค้ากับสำเภาต่างประเทศที่จะเข้ามาค้าขายในราชสำนักของพระองค์ท่าน จริงไหมคะการกำหนดที่จะรู้ว่าเซรามิกจีนที่เข้ามานี้มูลค่าควรจะประมาณเท่าไหร่สามารถจะตีราคาได้และสินค้าที่จะออกไปนั้นความต้องการในตลาดนะคะของทางด้านตะวันออกต้องการอะไรไม้ฝางไม้กฤษณาหนังกวางนะคะหรือแม้กระทั่งในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆพระองค์ท่าน รู้หมดดังนั้น <coughs> ขอประทานโทษค่ะดังนั้นพระองค์ท่านจึงสามารถกำหนดราคาสินค้าทั้งซื้อเข้าและขายออกไปได้ดังนั้นสำเภาที่เข้ามาในช่วงนั้นก็เกิดภาวะอย่างที่เห็นนั่นก็คือการค้ากำไรเนี่ยก็ไม่ได้เท่าที่ควรจะเป็นแต่นั่นเป็นหลักฐานที่ทำให้เรารู้ว่าริวกิวนะคะค้าขายกับเราเนี่ยมาอย่างช้านานแล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีมาอย่างต่อเนื่องและรู้ว่าสินค้าอะไรที่เป็นความต้องการแล้วก็สินค้าอะไรที่ต้องการให้อยุธยาเนี่ยให้ความช่วยเหลือให้ความสะดวกนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเรียนรู้หรือรู้คุณค่าของหมู่บ้านญี่ปุ่นเราต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์และความสำคัญอันเข้มแข็งของ กองเรือของริวกิวและราชอาณาจักรริวกิวนะคะก่อนที่จะถูกควบรวมโดยญี่ปุ่น เราลองมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งกลายเป็นแม่น้ำป่าสักอย่างที่เราคิดกันในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตนะคะ แม่น้ำป่าสักเดิมเนี่ยจะอยู่นะคะในกรอบนอกนะคะดังนั้นเหตุนะคะที่มีหลักฐานในการเข้ามานะคะของชุมชนตะวันตกที่เข้ามาในอยุธยาเนี่ย ก็จะเลือกอยู่ในทำเลนะคะที่อยู่ในในฝั่งตรงข้ามกันนะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นศักยภาพที่สองชาตินี้นะคะได้เรียนรู้ถึงสภาพภูมิประเทศที่จะสามารถควบคุมนะคะในลักษณะของ ตัวของทำเลทางด้านการค้าในอยุธยาได้นะคะ ใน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 ของในอดีตนะคะของทางริวกิวแล้วก็ที่สำคัญมากก็ที่สุดก็คือว่าที่ซาไกเนี่ยเราพบหลักฐานอย่างที่ได้นำเรียนนะคะว่าเราพบเซรามิกนะคะเต่าบ้านบางปูนนะคะแล้วค่าที่ส่งออกในเรื่องของแร่นะคะโดยเฉพาะพวกแร่เหล็กแล้วก็แร่ทองแดงนะคะที่สำคัญด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียวเนี่ยค่ะที่ท่านอาจารย์พระพึงได้ได้ได้พูดถึงว่าเลกิดาโคอันหรืออะไรก็ตามเหล่านี้นะคะได้บอกกับเราแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราได้รับรู้เรื่องราวที่สำคัญสำคัญเหล่านั้นเนี่ยโดยที่ริวกิวเขาเองเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องพึ่งพานะคะชาวจีนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยภาษาจีนกลางเนี่ยคือภาษากลางที่จะสื่อกันในระหว่างการค้านะคะของโลกตะวันออกกับในกลุ่มของ Southeast Asia นะคะโปตี นั่นก็คือทวารวดีเดิมซึ่งทวารวดีเดิมเนี่ยก็มีเขตนะคะที่ลงไปถึงทางด้านตอนใต้ของไทยเราในปัจจุบันนี้ในการมาแวะพักตรงจุดนั้นเนี่ยหนึ่งแวะพักเพราะอะไรคะ ลมมรสุมถูกไหมคะ เป็นตัวกำหนดว่า สี่สิบห้าสิบ วันคุณจะต้องมาอยู่ตรงจุดนี้และคุณจะต้องรอลมมรสุมนะคะที่จะพัดพาไปสู่ทางด้าน ตะวันตกอีกนะคะโดยจะต้องรอห้วงเวลา ลองคิดดูหลวงจีนอี้จิงเนี่ยมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็เดินทางไปศึกษาการศาสนาที่อินเดียที่นาลันทา เดินทางจากกวางตุ้งอ่ะมาที่โถโลโปตีเนี่ยมาโดยกองเรือใครคะ ตอนนั้นผู้ที่คุมเส้นทางในพื้นที่ตรงนี้ ก็มีแต่กองเรือของริวกิวเท่านั้น แต่ไม่มีการพูดถึง ถูกไหมคะ ในขณะที่ภายหลังกลุ่มสามสิบหกตระกูลของฮกเกี้ยนได้เข้าไปอยู่ที่ริวกิว และหลังจากนั้นกองเรือของเจิ้งเหอก็ได้ลงมาทางใต้เป็นการเปิดศักราชของการควบคุมการค้าในทะเลใต้ของจีน มาในช่วงเวลาที่ มีการเปลี่ยนผ่านระหว่างราชวงศ์อู่ทองมาสู่ราชวงศ์สุพรรณภูมินักประวัติศาสตร์บางท่านสันนิษฐานว่ากองเรือเจิ้งเหอเนี่ยมาบีบคั้นให้พระรามราชาธิราชจำเป็นต้องสละราชสมบัติให้กับสมเด็จพระนครินทราธิราชแต่ในฐานะที่สุบงกฎเองเนี่ยอยู่กับแหล่งข้อมูลในตรงนี้และความยิ่งใหญ่ของสุวรรณภูมิแล้วก็ความเป็นสุพรรณภูมิหรือความเป็นเสียนหรือความเป็นสยามเนี่ยสุบงกฎคิดว่าไม่จำเป็นต้องกองเรือเจิ้งเหอมากำหนดหรือมาบีบคั้นแต่ความเป็นดินแดนที่มีศักยภาพครอบคลุมไปจนกระทั่งถึงทะเลตะวันตกนะคะไปสู่ทวายมริตนาสีเป็นเขตอิทธิพลของสุพรรณภูมินั้นและในขณะเดียวกันการเป็น เมืองหรือการเป็นดินแดนที่มีกองทัพอันเกรียงไกรจนกระทั่งปรากฏในฐานะพันธมิตรอันสำคัญของสุริยะวรมันที่สองที่ปรากฏที่ระเบียงนครวัดนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่งนะคะกับการที่จะสามารถมามีอำนาจเหนือดินแดนที่ร่วมกันก่อตั้งในความเป็นกรุงศรีอยุธยาแต่บังเอิญประจวบเหมาะว่ามหาพันธมิตรที่สำคัญนั้นก็บังเอิญลงมาในห้วงเวลานั้นดังนั้นศักยภาพอันสำคัญอย่างยิ่งในรัชสมัยของสมเด็จพระนครินทราธิราชนะคะกับความสัมพันธ์ของ จีนในยุคของนายพลเจิ้งเหอที่มานั้นจึงเป็นความยิ่งใหญ่นะฮะอันสำคัญยิ่งแต่โชคร้ายของเราที่เราไปตีความหมายว่าเสียนคือสุโขทัยแล้วก็เจียวหลกคนอินเป็นเจ้ารามคำแหงก็ทำให้พระองค์ท่านยังอยู่ภายใต้เบื้องหลังฉากหรือแม้กระทั่งเมื่อเช้ามานี้เองนะคะ ท่านด็อกเตอร์ท่านก็ยังบอกว่าเศียรคือสุโขทัยนะคะสุบงกตเต้นปุ๊บมาอย่างนี้ทันทีเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าท่านสนใจความเคลื่อนไหวในการเสวนาอะไรก็ตามเนี่ยท่านจะเห็นได้เลยนะคะว่ามันมีพัฒนาการนะคะกับการที่จะก้าวไปแล้วก็เคลื่อนไปเราจะเห็นได้ว่าภูมิภาคของบ้านเมืองของเราเนี่ยนะคะ เป็นแลนบริดจ์นะคะ เป็นศูนย์กลางนะคะโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกถ้าคุณไม่ผ่านบ้านเมืองของเราคุณไม่มีทางจะเดินไปทางไปมาหาสู่ได้ดังนั้นสุวรรณภูมิดินแดนทองหรือดินแดนแห่งโอกาสใดๆก็ตามดินแดนตรงนี้จะอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งการเปลี่ยนแปลงของโลกเสมอดังนั้น กองเรือนะคะจากทางด้านตะวันออกที่ลงมายังภูมิภาคของเราและโดยเฉพาะความสัมพันธ์ตั้งแต่ครั้งริวกิวจนกระทั่งญี่ปุ่นได้ควบรวมริวกิวนะคะก็ล้วนแล้วนะคะสัมพันธ์กับเราทั้งสิ้นและโดยเฉพาะนะคะในพื้นที่นะคะของทางด้าน ญี่ปุ่นเองเนี่ยจะถือว่า สินค้าสำคัญนะคะที่เป็นสินค้านะคะที่ได้รับความนิยมมากอาจจะเป็นเพราะว่าต้องรอลมมรสุมนะคะชุมชนหมู่บ้านหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในตรงจุดนี้เนี่ยจึงมีนะคะห่วงเวลาในการที่จะสันทนาการนะคะกับชุมชนไทยดังนั้น รูปแบบของสังคมวิถีชีวิตประจำวันที่มีเวลาค่อนข้างมากนะคะกับการสังสรรค์เนี่ยนะคะจึงทำให้เหล้านะคะอวาโมริหรือว่าเหล้าขาวเหล้าขาวของริวกิวเนี่ยนะคะได้กลายเป็นสินค้ายอดนิยมและความเป็นสินค้ายอดนิยมเนี่ยจึงทำให้เราพบเนี่ยนะคะ ตัวภาชนะดินเผาจากแหล่งเตาแม่น้ำน้อยเนี่ยค่ะปรากฏอยู่โดยทั่วไปในนะคะในริวกิวนะคะหรือว่าในโอกินาวาหรือสำนักของญี่ปุ่นค่ะนะคะค่ะอันนี้ก็เป็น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 หลักฐานนะคะที่เราพบนะคะจริงๆแล้วนะคะที่ถือได้ว่าเป็นชุดชงน้ำชานะคะอันดับหกนะคะที่ที่ที่สำคัญของญี่ปุ่นแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้มีความรู้สึกว่าอันนี้หรือเปล่านะคะกับการที่ว่าเอ่อเราเราพบว่า คนมักจะเข้าใจนะคะว่า เราเนี่ย เศียรก็คือสุโขทัยหรืออะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วเนี่ยการผลิตนะคะเอ่อเครื่องเครื่องปั้นดินเผาสังคโลกที่สำคัญอันนี้เนี่ยจะอยู่ในห้วงนะคะของความเป็นอยุธยานะคะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะที่ว่าความรู้และความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเนี่ยบางครั้งก็ทำให้เราเนี่ยขาดโอกาส ภาพอันนี้นะคะเป็นภาพที่ล้นเกล้าเนี่ยเสด็จนะคะประพาสญี่ปุ่นแต่อยากให้เห็นภาพเนี่ยนะคะคือภาพชุดราชสำนักนะคะของอยู่เนี่ยก็คือสีที่ใช้ไม้ฝางของเราย้อมนะคะเพราะฉะนั้นไม้ฝางเนี่ยเป็นไม้ที่ปรากฏมาตั้งแต่สินค้าตั้งแต่ยุคต้นนะคะในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งแล้วก็ โจรสลัดไปนะคะอันนี้ก็เป็นเรือสินค้าที่สำคัญนะคะในช่วงของยุคที่ญี่ปุ่นมีอำนาจเหนือริวกิวแล้วแล้วก็ภาพที่เห็นนี้ก็คือกองอาสายังมีประเด็นนะคะตรงกองอาสาเนี่ยค่ะที่บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าชุมชนญี่ปุ่นจะมีถึง แปดพัน คนแต่ถ้าเพราะว่ากองเรือต่างๆเหล่านี้นะคะชุมชนญี่ปุ่นไม่ได้อยู่เฉพาะในหมู่บ้านญี่ปุ่นอย่างเดียวจะต้องออกไปหาสินค้าจะต้องไปทำอะไรแต่ไม่อะไรอยู่ในระหว่างของเอ่อพวกทะเลหรืออะไรมากมายแล้วยังสา